คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ สวัสดีค่ะคุณปอ
สวัสดีค่ะ
อยากให้ณัฏฐ์ช่วยเรื่องอะไรคะ
คือตอนเนี้ยค้าขายในด้านเกษตรแล้วมองว่า คือตอนนี้มันเหมือนสินค้าด้านการเกษตรมันไม่มีราคาก็เลยอยากจะถามว่า เรา สามารถจะค้าขายอะไรได้เพื่อเป็นเสริมอะไรประมาณเนี้ย
แล้วจะบอกกับพี่ปอว่า
<chuckles>
พี่ปอเนี่ยทำงานเรื่องการเกษตรโดยตรงในดวงของพี่ปอนะ สิ่งหนึ่งก็คือการเกษตรของพี่ปอที่พี่ปอทำมันไม่สามารถที่จะทำแบบทั่วๆไปได้นั่นหมายความว่า อันนี้ถ้าอ่านจากดวงนะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่า ผลผลิตของพี่ปออ่ะมันจะให้ราคาได้เมื่อพี่ปอนำไปแปรรูปแล้วขาย
อืม
ขายแบบทั่วไปไม่ได้ขายแบบเดิมๆมันจะไม่ได้ราคา
ค่ะ
ตามดวงนะไม่ได้ฟังจากพี่พูดเมื่อกี้นะอันนี้คือตามดวง วิธีการแก้ แต่ อาชีพเนี้ยที่เขาแบบทำให้เรามีกินมีใช้จนถึงปัจจุบัน มันไม่ได้รวยมากมายนะ
อืม ใช
แต่ว่ามันอ่ยู่ได้ มันอยู่ได้
ใช่ค่ะใช่ใช่
คนอื่นแย่แค่ไหนพี่ปอก็อยู่ได้
<chuckles> เหรอคะ <chuckles> มีความรู้สึกว่า เราในใจอะเราแย่มากไงคะตอนเนี้ยเนาะแต่ถ้าเกิดคนอื่นพูดก็จะมักจะพูดแบบนี้ว่าอุ๊ยนี่ก็โชคดีแล้วนะอะไรประมาณนี้ไงคะ
พอแต่ละคนไม่เท่ากันพี่ปอ
อืม ค่ะค่ะแต่เราก็มีความรู้สึกว่าเออเราแค่อยากจะหาทางออกว่าเออถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันตกต่ำเราอยู่ได้ก็จริงแต่ค่าใช้จ่ายเราเยอะอย่างเงี้ยเรามีอาชีพเสริมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอแต่ละคนไม่เท่า พี่ปอต้องทำมากกว่าหนึ่งอย่างอยู่แล้วค่ะตามดวงของพี่ปอนะคะ ถ้าจะพูดถึงตามดวงนะ
ค่ะ
พี่ปอต้องทำอาชีพเสริมอย่างอื่นอยู่แล้วซึ่งปกติพี่ปอก็ทำอย่างอื่นเสริมด้วยอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ค่ะค่ะ <chuckles> ก็ไม่คิดว่ามันจะไปได้ไหม
ต้องมาถามแล้วทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
<laughs>
คือสิ่งที่อยากถามความก็คือแบบหมอดูใจอ่ะก็ support เราหน่อย เราไปได้จริงไหม คือตอนนี้เราขายสินค้าก็คือขายปุ๋ยขายยา
จ้ะ
สิ่งที่เราอยากจะทำเสริมก็คือตอนนี้คือขายออนไลน์
ทำได้อยู่แล้วค่ะเพราะว่า
อืม
ในดวงดาวของพี่ปอค่ะมีฐาน12คือเป็นฐานของพระราหูอยู่แล้วการที่พี่จะทำออนไลน์นั้นอยากให้พี่เอาความรู้ในเรื่องของการเกษตรในเรื่องของการใช้ยาออกมาให้ความรู้ผู้คนแล้วเป็น กูรูทางด้านการใช้ยาอย่างไรให้เหมาะสมการใช้ยาอย่างไรให้มันเกิดอันตรายน้อยที่สุด สิ่งนี้พี่ปอสามารถทำได้การที่พี่ปอออกมาให้ความรู้คนสิ่งที่พี่ปอมีค่ะ
อืม ค่ะ
สามารถทำได้ทำออนไลน์ได้เลย
อืมอืมค่ะค่ะเพราะว่า คือเราคือแฟนอะไม่ชอบทำออนไลน์แต่เรามีความรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอีกด้านหนึ่งที่เราสามารถทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
ทำได้แล้วทำได้ที่บ้านด้วยพี่ พี่ปอสามารถทำที่บ้านได้เลย
จ้ะ
พี่ปอเปิดช่อง TikTok ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาก็ได้ ทำไมคนหลายคนบอกว่าเนี่ยใช้สารเคมีแล้วมันอันตรายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่มันก็ต้องใช้
ใช่ใช่
นัทอยากรู้ นัทอยากดู นัทอยากตามนะ ถ้าพี่เปิดนัทจะติดตามพี่ทันที
<chuckles> ขอบคุณค่ะ <chuckles> แต่แฟนชอบพูดว่า
พี่ทำ อืม
เนี่ย เราต้องแนะนำแบบ เขาเป็นคนที่แบบตรงเนาะเขาเป็นคนที่แบบว่ามันต้องตัวต่อตัวและอธิบายต้องอธิบายยาวดังนั้นอ่ะเราไม่มีทางขายได้หรอกเพราะว่าเราต้องใช้การอธิบายเข้าใจ เขาก็เลยจะบอกเราเสมอว่าไม่ได้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างหนึ่งค่ะ แฟนพี่ปอเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง และไม่มีดวงแฟนพี่นะ แฟนพี่ปอเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็ยึดความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาเชื่ออะไรแล้วเขาจะเชื่อแบบนั้น
<chuckles>
แล้วเขาเป็นผู้นำ
ใช่
แต่จริงๆแล้วพี่ปอเป็นผู้นำในบ้านมากกว่า แต่พออยู่ข้างนอกในเรื่องงานเขาเป็นผู้นำพี่ พี่เลยต้องเกรงใจ ฉะนั้นบางครั้งบางทีอ่ะการทำงานมันเลยขัดกัน ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่ปอ support เขาได้คือ
อืมใช่ค่ะใช่
พี่ปอจะต้องมีแผนธุรกิจไปคุยกับเขาค่ะ แผนธุรกิจไม่ต้องเป็นแผนธุรกิจที่มันดูแบบยิ่งใหญ่มาก แค่ให้เหตุและผลว่าสิ่งที่เราทำทำแค่ไหน แล้วเขาอยากเสริมเรื่องอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ และให้เขามามีส่วนร่วม
อืม
แล้วก็ดึง
อืม
เราสามารถเป็นกูรูทางด้านการใช้ยาอย่างไรให้ไม่เกิดโทษต่อร่างกาย การล้างสารเคมีอย่างไรให้มันหมด
ค่ะ
ผู้บริโภคจะกินอย่างไรให้มันหมด เพราะถ้ามันไม่ใช้อ่ะ มันก็ไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเรา
ใช่ใช่
ทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด และเกิดโทษน้อยที่สุดได้ไหม พี่ทำ
ค่ะ
แล้วยอดขายของพี่จะเพิ่มขึ้น แล้วพี่จะสามารถแตกไปอย่างอื่นได้อีก
อืมต้อง
ไปลองดู
ได้ได้ค่ะ
พี่ปอทำนะ จะติดตามพี่เลย
<chuckles> ค่ะ
เพราะว่า
บอก
มีสวนอยู่น้อยนึง เราก็แบบพยายามไปปลูก
ค่ะ
เราจะไม่ใช้สารเคมี เราจะไม่สารขายพันธุ์ไม่มี
ค่ะ
โอ้ยทั้งเพลี้ยมา ทั้งมดมา ทั้งหนอนมา
<chuckles>
โอ้
คือจริงๆแล้วมันสามารถใช้ควบคู่อินทรีย์กับเคมีมันต้องควบคู่กันคืออันนี้เราพูดตรงๆนะคือแบบ ในปัจจุบันอะเคมีอย่างเดียวก็ไม่ได้มันแรงไป
จริง อืมอืม
อินทรีย์อย่างเดียวก็ไม่รอดในฐานคือเรายังเป็นมนุษย์อะเราต้องการรายได้ต้องการเงินอะมันเลยต้องใช้ควบคู่กันไประหว่างอินทรีย์กับเคมีแต่วิธีที่เราทำณปัจจุบันเนี้ยเรามีเฉพาะลูกค้าบุคคลเราจะแนะนำเฉพาะ เหมือนมีแต่เฉพาะลูกค้าประจำอะลูกค้ารายใหม่เราแทบจะไม่ค่อยอยากรับเพราะว่า เราต้องใช้อธิบายนาน
เราต้องอธิบายใหม่ เราต้องอธิบายใหม่
ใช่
พี่อธิบายในออนไลน์นะ ถ่ายเป็นวิดีโอนะ อธิบายครั้งเดียวนะ
ค่ะค่ะ
สั้นๆ 3-5 นาที สั้นๆ เนี่ยนัดทำคลิปอะ
ค่ะต้องรวบรัดอืม
นัดทำคลิปนะ
อืม
คลิปนึงอะประมาณ 5 นาทีใน TikTok อะ ยังมีคนดูอะคิดดู ต่อให้คนมันจะดูน้อยก็ตามช่างหัวมัน
อืม <chuckles>
แต่ขอให้เขาได้ประโยชน์
อืม
พี่เชื่อไหม เนี่ย ขนาดนั้นมีสวนเอาไว้กินเองอะ สุดท้ายอะ ทุกวันนี้ปลูกไปเนี่ยไม่ได้กินนะ
ค่ะ
หอยทากกินหมด เพราะเราจะไม่ใช่สารเคมีเลย
<chuckles>
สุดท้ายหอยทากกินหมด
ค่ะบอกน้องเฟรมบอกน้องเฟรมด้วยนะว่ากระตุ้นรากอย่างเดียวค่ะอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยเวลาเริ่มต้นผักอะถ้ากระตุ้นรากแล้วมันสามารถกระตุ้นรากแล้วใบมันเกิดเองแล้วมันจะเขียวเองไม่ต้องใช้ยาอะไรมากมาย
เห็นไหมเนี่ย ดีอ่ะ ทำเลยได้ป่ะ เปิดเลย
<chuckles>
เปิดเลย จะติดตาม แล้วต่อยอดได้ด้วยพี่สามารถสอนได้
เราต้องการกำลังใจตรงนี้แหละเพราะเราไม่กล้าใช้ไม่กล้าทำอะไรเพราะเราเหมือนโดนแฟนข่มอยู่ตลอดเวลาว่าเพราะเราแบบ
ทำค่ะ โดนแฟนข่ม
<chuckles> แต่ว่าอยาก
แคป พี่ปอคะ กรุณาแคปหน้าจอตอนนี้ไปนะคะ
ค่ะ
แล้วเอาไปให้แฟนพี่ดูค่ะว่า เนี่ยเธอมีคนต้องการเรา นี่ ตามค่ะ ปลูกไม่เคยงามเลย
<chuckles> ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคน
นี่ ก็แฟนบอกว่าคนปลูกผักออร์แกนิกจะชอบนะคะ แบบปลูกที่คอนโดได้ ใช่ ทำนะพี่ เนี่ยเห็นปะ
ค่ะ
ซื้อต้นไม้มาใบเหลืองตลอด
<chuckles>
ใบเหลืองตลอด
ค่ะ
รดน้ำก็แล้ว โดนแดดก็แล้ว เลิกเลี้ยงไหม
<chuckles>
เลิกไปซะ จริง
ขอบคุณมากเลยขอบคุณกำลังใจทุกๆคนมากเลยค่ะ
ต้นกระบองเพชรเฟรมยัง รดจนน้อง ทำได้ค่ะ ในดวงก็ทำได้ค่ะ ในดวงเนี่ย ในเรื่องของสิ่งที่พี่ทำเนี่ย พี่ต้องทำในเรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตาย การฆ่า การอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ มันเป็นธรรมชาติ คือมันไม่ใช่ทุกคนจะทำได้นะ นัดบอกก่อน ทำแล้วได้ดีอ่ะ มันไม่ได้ทุกคนจะทำได้ แต่ว่าของพี่ปอเนี่ยทำได้ คุยได้ค่ะ
อืม
ทำนะ แล้วก็ลองทำดูก่อน พี่ปอลองแบบนี้ ลองคุยกับแฟนว่า ขอฉันลองทำหน่อย ทำเล่นๆ แล้วเดี๋ยวให้เวลาฉันสักประมาณสัก
อืม
ขอฉันทำสัก3เดือนได้ไหม 3 เดือนแล้วขอผู้ติดตามสัก 2,000 คนก่อนได้ไหม ถ้ามัน work อะ
ค่ะ
แล้วถ้ามันไม่ work เดี๋ยวเลิกเลย เดี๋ยวเลิกเลย
<chuckles>
แล้วขอถ้ามันดีนะ ค่อยๆ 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 ให้เขาเห็นว่าเราทำได้
ได้ได้
ค่อยๆ
ได้
แล้วค่อย step ไปต่อไป ทำได้ค่ะ
คือได้ค่ะเราต้องการคำใครสักคนที่บอกเราอย่างนี้แหละ <chuckles>
แต่นัทอยากจะบอกกับพี่อย่างหนึ่งค่ะว่า สิ่งเหล่านี้มันอาจจะยังไม่เห็นผลในช่วงแรก เราจะต้องใช้เป็น
ค่ะ
long term ค่ะ พี่ปอรู้เปล่าว่า consult อันเนี้ย ถ้า consult กับนัทอะ เกี่ยวกับดวงของเราแล้วก็เกี่ยวกับธุรกิจนะ 3 ชั่วโมง 15,900 บาทนะจ๊ะ
ว้าวเป็นบุญมากเลยที่ได้คุยวันนี้ <chuckles>
ถ้าเจอตัว 20,000
อ๋อ เหมือนดูฮวงจุ้ยเลยเนาะ
2,900 บาท อันนี้คือธุรกิจ
<chuckles>
แต่เราดูฮวงจุ้ยเราดูจากดวงของเราแล้วเราไป manage กับธุรกิจของเรา แล้วเรา
ค่ะ
แต่นัดดูให้ตั้งแต่ต้นจนแบบ1 ล้านจนแบบโมเดล1 ล้านอันแรกอะแต่ของพี่อะปุ๋ยอะแป๊บเดียวอะสบาย
อืม <chuckles>
คุยกับใครอยู่
โอ๊ย โอ๊ย
เราคุยกับใครอยู่เราไม่ต้องไปสอนจระเข้เขาว่ายน้ำเราแค่บอกเทคนิคเขาไปนิดนึงเดี๋ยวเขาก็ทำได้แล้ว
ขอบ <chuckles> ไม่ขนาดนั้นค่ะมันต้องเรียนรู้อีกเยอะ
คือน่าจะบอกอย่างนี้ทุกคนว่าการที่ทำออนไลน์นะถ้าใครยังอยู่ในออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ย เราอ่ะจะต้องมีอย่างอื่นอ่ะเสริมด้วยจะมากระโดดลงออนไลน์เลยอ่ะมันไม่ได้เพราะว่า
อืม
มันจะไม่ได้เงินในตอนแรกแล้วเราจะต้องมีสายป่านเพื่อให้เราอ่ะได้อยู่รอดในช่วงแรกเพราะมันใช้เงินแล้วมันใช้พลังใจค่อนข้างเยอะแต่สิ่งหนึ่งคือ ต้องโฟกัสที่ เขาเรียกว่าอะไรต้องโฟกัสที่ประโยชน์ของผู้รับให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
ฉะนั้นน่าจะบอกเลยว่าการทำออนไลน์อะค่ะถ้าสมมุติว่าเราจะกระโดดมาทำออนไลน์แบบพี่ปอแบบเนี้ย ค่อยๆคุยกับแฟนค่ะตะล่อมตะล่อมขอสัก3 เดือนก่อนได้ไหมขออะไรเงี้ยเนี่ย ออนไลน์มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ค่ะมันคือ เวลาที่เราทำ ธุรกิจอะ ถ้าเรามันก็จะมีกราฟหลายแบบใช่ปะถ้าเราทำงานประจำมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะไปแบบนี้เรื่อยๆธรรมดาอาจจะมีขึ้นมีได้ขั้น มันก็จะมีได้ขั้นบ้างอาจจะมีขึ้นนิดหน่อยขึ้นนิดหน่อยแล้วพอถึง60ปุ๊บมันก็จะตกวูบลงมาแบบนี้เลย มันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราเป็นค้าขายใช่ปะทำธุรกิจ
อืม
เราก็จะเป็นอย่างนี้ตึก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 แล้วก็
ใช่มันมีโอกาสฟลุก <chuckles>
มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมถูกต้องไหม
อืมใช่ใช่
แต่ถ้าหากว่า มันเป็นออนไลน์ มันจะมาแบบนี้มันจะไปแบบนี้แล้วมันก็จะค่อยๆขึ้นแบบนี้
อื
แต่ตอนแรกนี่คืออย่างนี้เลยนะ
ม
คือนั่นหมายความว่าคุณจะไม่มีเงินเลย
ค่ะ
ตรงนี้คือ0 บาท แล้วไประหว่างทางก็จะเป็น0 บาทไปเรื่อยๆจนวันนึงมันจะค่อยๆค่อยๆขึ้นตรงเนี้ย มันก็จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันขึ้นแล้วอ่ะมันจะขึ้นจนแบบ มันจะไม่มีวันหล่นลงมา จนกว่าคุณจะรีไทร์ตัวเองออกไปเอง นี่คือธุรกิจ
อืม
ออนไลน์ มันแลกมากับ เวลา ที่เราต้องลงทุน แล้วออนไลน์เนี่ยมันลงทุนน้อย
อืม
คราวนี้นะถึงได้บอกว่าถ้าหากว่าใครที่มีงานประจำอยู่แล้วที่มีธุรกิจอยู่แล้วลุยออนไลน์เลยค่ะ ต่อให้
อืม
ดวงคนหลายๆคนทำออนไลน์ได้นะจริงๆ ต่อให้คุณไม่มีดวงทำออนไลน์คุณก็ต้องทำ ถ้าคุณไม่มีทำเองไม่ได้คุณไปจ้างเขาแค่นั้นมันอยู่ได้นะถ้าไม่ทำแต่ มันอยู่ได้แค่ประทังชีวิต แต่ถ้าหากว่าเราเลือกกราฟได้อะแล้วคิดดูดิว่า
อืม
ถ้าพี่ปอเป็นไม้ฮอกกี้ด้วย
ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันพี่ก็เป็นอย่างนี้ได้ด้วยล่ะ
อ๋อมันควบคู่ไปได้
ลอง ใช่
อืม
ทุกคนลองคิดดูนะอ่ะถ้าใครมีงานประจำอยู่ เป็นแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ขึ้นแบบนี้อาจจะขึ้นนิดหน่อยแล้วก็เป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ แต่เราก็เป็นไม้ฮอกกี้ได้ด้วยเหมือนกันนะ เราไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ไง
อืม ค่ะค่ะ
แค่นั้นเลย
อืม
นี่คือสิ่งที่ณัฏฐ์อยากจะบอกกับทุกคนค่ะว่าในยุคสมัยเนี้ยการหาเงินหารายได้ทางเดียวอ่ะมัน
ค่ะ
ไม่ได้แล้วเงินเข้าทางเดียวไม่ได้แต่ถ้าหากว่าเราหยุดทำเราก็จะไม่ได้เงินถูกต้องปะ คราวนี้แล้วอะไรที่มันจะหาเงินแล้วมันเป็นกราฟแบบเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกอ่ะมันจะไม่มีรายได้นะแล้วเราต้องอดทนกับมัน แล้วเราก็ต้องแบบเป็นผู้ให้นะ แล้วพอเรามีรายได้เราก็ยิ่งต้องให้และรับผิดชอบคนนะเราโอเคไหมแต่สิ่งที่แลกมาคือรายได้ที่มันจะไม่มี วันหมด แต่เราต้องบริหารเงินนะ
อืม
เราต้องบริหารเงินด้วยนะ เพราะถ้าเราไม่บริหารเงินน่ะคุณได้มามันก็หมด
ค่ะ
พี่ปอ ลุยเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
เปิดแล้วอ่ะ มาส่งข่าวด้วย
<chuckles>
ไปติดตาม
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลย <chuckles>
นะคะอยากให้ลองทำดูก่อนแน่ลองทำดูก่อนทำเถอะนะทุกคนรออยู่
อืม <chuckles> ได
นะ และติด้ตามเลยคนแรกเลย
จะลองดูค่ะ ว่ากะจะทำใน
เราไม่
TikTok นี่แหละ
เอา TikTok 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 ง่ายๆมันเหมาะกับเรามือถือเครื่องเดียว
เนาะ อืมปออยู่ศรีสะเกษส่วนมากจะเป็นหอมกระเทียมอืมจะลองอะค่ะจะลองอยากลองแต่เนี่ยแหละเราต้องการกำลังใจแค่นั้นเอง
ลองพิสูจน์ดูก่อนเลยอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ณัฏฐ์พูดลองพิสูจน์ดูแล้วก็บอกคนที่บ้านว่าขอลองเล่นๆ
ได้ <chuckles> นั่นแหละ
ขอลองเล่นๆ
เพราะว่าจริงๆแล้วเราอะไม่ได้จบทางด้านนี้นะคะแต่เรามาเรียนรู้จากแฟนเรา แฟนจบแฟนจบตรงนี้โดยตรง แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็สอนเรามาทุกอย่าง แต่วันหนึ่งพอเรารู้มากเราก็อยาก เราเห็นช่องทางอะเราอยากทำ ถ้าเราเป็นเขาแล้วก็เราเก่งเหมือนเขาเราจะทำแต่เขาดันไม่ทำ
มันไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวพี่คนเราอะยิ่งโดยเฉพาะธุรกิจครอบครัว เราเอาความเก่งของเขามาและเราเอาความเก่งของเรามาและเอามาผสมกันแล้วกลายเป็นโมเดลธุรกิจครอบครัวได้ เราไม่ต้องให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่ถนัด
อืม
แล้วเราก็ไม่ต้องทำในสิ่งที่เราไม่ถนัด เราแค่เอามาผสมผสานกัน แล้วก็ทำอันเนี้ยให้มันเกิดเป็นธุรกิจในครอบครัวของเราที่มีความสุข แล้วเราเน้นประโยชน์กับผู้คน
ค่ะ
แล้ว
อืม
เมื่อคนเขาเชื่อมั่นในสิ่งที่เรามี เขาจะไปอุดหนุนในสิ่งที่เราขาย เขาเรียกว่าการสร้าง branding ค่ะ
ค่ะ
แต่ก่อนเราโฟกัสที่การขายปุ๋ย
ค่ะๆ
ขายยา เราไม่ต้องไปโฟกัส ให้เราไปโฟกัสที่การสร้าง branding คือการสร้างคุณค่าของตัวเราว่าเรามีความรู้นะ ถ้าเกิดคุณซื้อกับเราอ่ะ
อืม
มันปลอดภัยอย่างไร นั่นแหละมันคือจุดขายของการขายของพี่
อืม อืมค่ะๆขอบคุณมากเลยค่ะ
ลุยเลยค่ะ แต่ว่าอ๋อจะบอกว่า การทำเนี่ยในครั้งเนี้ยมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลา มันอาจจะไม่ใช่ในแบบใน
ค่ะ ปุ๊บปั๊บอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เข้าใจค่ะ
อันนี้คือ มกราปีนี้ อ่าใช่
เข้าใจ
แล้วก็อยากให้ระวังเรื่องสุขภาพ นะคะ เดี๋ยวในระหว่างหลังจากมกราปีหน้าไปแล้ว อยากให้ระวังเรื่องสุขภาพ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะ
ด้านไหนดีอะคะ
ดูทั้งร่างกายเลยค่ะ
เพราะว่า ทั้งร่างกายเลยเหรอ
ไม่ คืออย่างนี้เราจะบอกว่า เราต้องควบคุมความเครียด เรื่องของ คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราเครียดอะ ระบบเราจะรวน สิ่งหนึ่งพี่เป็นคนคิดเยอะ
อืม <chuckles>
ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะเป็นอะไร
ค่ะ
เราไม่อยากให้มันเป็น ไม่ต้องไปโฟกัสมัน แต่ให้เราอะโฟกัสเรื่องของเราอยากทำอะไร
ได้ค่ะ
หาความสุขให้เราสักนิดนึงก็ยังดีนะ
จริงๆแล้วอะ
ใช่ เขาไม่มีอะไร
ไม่เคย ดูหมอดูไม่เคยถามเรื่องอย่างอื่นเราถามเรื่องงานเพราะว่าต่างคนต่างทำงาน เราโฟกัสเรื่องนี้อย่างเดียวอยู่ได้ไม่ได้เราไม่รู้แต่ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีเขาเราต้องอยู่ให้ได้อันเนี้ยเราอยู่ในใจเราเสมอ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากทำตรงนี้นี่แหละ
อะไรที่ยังไม่เกิดไม่ต้องไปสนใจมัน สิ่งที่พี่ปอคิดถูกต้อง เราจะมีใครหรือเราไม่มีใครต้องยืนได้ด้วยตัวเอง จากเป็นจากตาย
ค่ะ
สุดท้ายมันจากกันอยู่ดี แต่วันเนี้ยถ้าเรายังมีความสุขต่อกัน ทำให้มีความสุขที่สุด แล้วเราดูแลซึ่งกันและกัน
ค่ะ
แต่เราจะต้องยืนได้ด้วยตัวเราเอง ฉะนั้นทำนะ ทำเถอะ ทำนะเป็นกำลังใจให้
ได้ มีกำลังใจมากขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะ
มาบอกด้วย เวลาแบบ เดี๋ยวพอแบบนัดไลฟ์นะ แล้วก็แบบ พี่ปอเองค่ะ พี่ปอขายปุ๋ยค่ะ นะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวทุกคนจะไปช่วยกันติดตามนะ แล้วถ้ามีอะไรอยากจะให้แบบช่วยกันแบบว่าเนี่ย
ได้ค่ะ
เราช่วยกัน support ซึ่งกันและกันนะ ลุยนะคะพี่ปอ แล้วก็อยากให้ระวังเรื่องของ
ได้ค่ะได้
เนี่ย
เรื่องสุขภาพปีหน้า
ความเครียดอะไรต่างๆ ใช่
ก็จริงอะค่ะเพราะว่าชอบเป็นคนคิดเยอะ
ใช่ ก็
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอะไรนักหนาเนาะ
เราไม่มีรายได้เป็นของตัวเอง
อืมใช่
เราก็เลยแบบบางอย่างเราอยากได้
มันทุกอย่างมันไปรวมหมด
มันเป็นของครอบมันเป็นรวมหมดบางครั้งบางทีเราอยากทำแบบนี้แล้วเราทำไม่ได้เพราะอำนาจเด็ดขาดอยู่ที่คุณสามี
ใช่ จริงๆแล้ว
เหมือนหมอดูไหมพี่ปอเหมือนหมอดูไหม
เออก็ยังว่าอยู่นะว่าดูตกลงดูหมอดูหรือวางแผนธุรกิจกันแน่ <chuckles>
ใช่ส่วนนั้นเป็น consult ค่ะแต่ว่าก็ <chuckles> <tsk> คือดูดวงทั้งทีมันชีวิตมันต้องดีดีวะนั่นก็เลยรู้สึกว่ามัน
เนาะ อืม
ใช่ดูทั้งทีชีวิตมันต้องดีอะ
มันต้องได้ทุกอย่าง
ใช่แต่สุดท้ายไม่อยู่ที่ณัฏฐ์นะอยู่ที่พี่
ได้ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณทุกกำลังใจ
พี่ ต่อไปคิดใหม่นะต่อไปนี้ฉันจะได้อะไรฉันจะได้แบบนั้นฉันอยากได้อะไรฉันจะได้แบบนั้นเพราะฉันเป็นคนที่สวยและรวยมากๆทำอะไรฉันก็สำเร็จคิดแบบนี้นะ โอเคไหม
เราเป็นคนที่สวยและรวยมาก
ใช่โอเคป่ะ นะทุกคน
ๆได้ค่ะ <chuckles>
ทุกคนเป็นคนที่สวยและรวยมากๆนะ
ค่ะสวัสดีนะคะ
ยินดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ